สวัสดีครับพบกับ Xiaomi 12 แล้วก็ 12 Pro นะครับ เปิดตัวแล้วนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ 24,990 บาท Pro นี่แรงมากนะครับ เพราะแถมทีวี แถมนาฬิกาด้วยถ้าใครซื้อทันนะครับ ซึ่งรุ่นเล็กเนี่ยเขาก็มากับหน้าจอขนาด 6.28 เนาะ แล้วก็body เนี่ยเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ฝาหลังเป็นกระจก แล้วก็กล้อง 50 ล้านเนาะ ขนาดเนี่ยปุ๊กปิ๊กมากเลย แล้วมันถือใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกกันนะครับ แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อคือ Type C ส่วนลำโพงก็เป็นลำโพงแบบคู่สเตอริโอนะครับ หน้าจอเนี่ยจะเห็นว่าขอบเนี่ยแทบไม่เหลือนะครับ คือจอเนี่ยใช้เป็นจอเกรดดีมากๆนะครับ ขอบโค้งเล็กน้อยนะครับ ส่วนฝาหลังก็เป็นฝาหลังแบบกระจกแบบ matte นะครับ มีให้เลือก 3 สีถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็สัมผัสเนี่ยถือว่าโอเคนะสำหรับรุ่น 12 ตัวเล็กนะครับ เหมาะกับคนที่มือเล็กแล้วก็ชอบใช้เครื่องเล็กๆกันนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่รุ่น Pro นะครับ ราคาเขาอยู่ 31990 เนาะ จอเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ขอบเต็มเหมือนกันนะครับ สัมผัสเนี่ยผมว่าโอเคนะ เพราะว่าผมก็ใช้มือถือประมาณขนาดประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งหน้าจอก็เป็นจอแบบ AMOLED ตัวท็อปนะครับ E5 นะครับ 120 Hz เป็น Adaptive ด้วย ส่วนฝาหลังก็เหมือนกันนะ เป็นฝาหลังกระจก ส่วนกล้องเนี่ยก็อัปเกรดขึ้นมานะครับ เป็น 50 ล้าน 3 ตัวเลย ลำโพงแบบสเตอริโอคู่เป็น 2+2 นะครับ มีซับวูเฟอร์ด้วย จะเห็นว่ากล้องเนี่ยการใช้งานเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างโอเคนะ คือสำหรับรุ่น Pro เนี่ยสามารถซูมได้เนาะ ถ่าย standard ได้เป็น wide แล้วก็ ultra wide ทุกเลนส์ 50 ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ แล้วก็มีวิดีโอที่สามารถอัดได้สูงสุดถึง 8K นะครับ 4K เองก็มี OIS แล้วก็มี Super Steady อัดแบบ HDR ได้นะครับ มีโหมด Pro ให้ใช้นะครับ แล้วก็มีโหมด Pro ในส่วนของวิดีโอให้ใช้งานอีกด้วยนะครับ ภาพรวมถือว่าไม่ธรรมดานะ แล้วก็มีโหมดอื่นๆให้ใช้งานอีกค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็นโหมด Night โหมด Long Exposure นะ สามารถลากไฟอะไรต่างๆได้ ซึ่งภาพรวมถือว่าโอเคนะครับ ส่วนกล้องหน้าเขาใส่มาที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ คุณภาพใช้ได้นะครับ ต้องบอกว่ากล้องหน้านี้ไม่ได้ไก่กาเลยนะ แต่ถามว่าก็โอเคนะ กับ flagship นะครับ ส่วนระบบก็มากับ MIUI 13 นะครับ บน Android 12 เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่จะเห็นบนมือถือได้เนาะ การทำงานเนี่ยเร็วนะครับ ด้วยจอที่มัน 120 Hz ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวระบบที่อัปเกรดขึ้นมา การใช้งานเนี่ยต้องดูอีกทีนะว่ามันเสถียรอะไรขนาดไหนนะครับ ในเครื่องเต็มนะครับ อันนี้คือเครื่องโชว์เนาะ ยังใช้งานไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆ ก็จะเหมือนกับ Xiaomi ที่เคยรีวิวมานะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก รองรับเชื่อมต่อ 5G NFC Wi-Fi 6 ทุกอย่างแบบเดียวกับ flagship เลย แล้วก็มีเปิดตัวนาฬิกาเนาะ Xiaomi Watch S1 แล้วก็ S1 Active นะครับ ตัวนี้ผมรีวิวตัว S1 Active ได้ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 4,990 บาท ส่วนตัวใหญ่ 6490 นะครับ เป็นสายหนัง ซึ่งจะต่างกัน ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มี 2 หูฟังที่เปิดตัวนะครับ ก็คือ Buds 3 แล้วก็ Buds 3T Pro นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 2999 นะ ตัวนี้ยังไม่ได้ test นะครับ แต่คุณภาพเสียงฟีเจอร์ต่างๆ ก็น่าจะโอเคอยู่ในระดับราคานี้นะครับ ซึ่งการเปิดจองหรือเปิดขายก็เริ่มแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับ โดยเฉพาะตัว Mi 12 นะครับ กับ 12 Pro เนี่ยเขามีทีวีแถมนะครับ 360 เครื่องก็